สลามทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ชั้นป .หนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาฝึกคิดเลขเร็วกันนะครับ โดยให้เวลาข้อละสามวินาที เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชุดที่หก การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินห้า ข้อหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง ข้อสอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ข้อสาม สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ข้อสี่ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ ข้อห้า สามบวกสองเท่ากับห้า ข้อหก สองบวกสองเท่ากับสี่ ข้อเจ็ด หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ข้อแปด สองบวกสามเท่ากับห้า ข้อเก้า หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ ข้อสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า มาต่อกันเลยชุดที่เจ็ด การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินห้า ข้อหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ข้อสอง สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ ข้อสาม สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม ข้อสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ข้อห้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ข้อหก หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ข้อเจ็ด สามบวกสองเท่ากับห้า ข้อแปด หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ ข้อเก้า สองบวกสามเท่ากับห้า ข้อสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า มาต่อกันนะครับ ชุดที่แปด การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินห้า ข้อหนึ่ง ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ข้อสอง สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้า ข้อสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ ข้อสี่ สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม ข้อห้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง ข้อหก สองบวกสองเท่ากับ สี่ ข้อเจ็ด หนึ่งบวกสองเท่ากับ สาม ข้อแปด สามบวกสองเท่ากับ ห้า ข้อเก้า สองบวกสามเท่ากับ ห้า ข้อสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับ ห้า มาต่อกันชุดที่เก้านะครับ การบวกจำนวนสองจำนวนที่มี ผลบวกนะครับไม่เกินห้า การบวกจำนวนนะครับในแนวตั้งบ้างนะครับ มีตัวตั้งแล้วก็มีตัว บวก ข้อหนึ่ง ศูนย์บวกสี่เท่ากับ สี่ ข้อสอง สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ ข้อสาม สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ข้อสี่ สามบวกสองเท่ากับ ห้า ข้อห้า หนึ่งบวกสามเท่ากับ สี่ ข้อหก สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม ข้อเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง ข้อแปด หนึ่งบวกสองเท่ากับ สาม ข้อเก้า สองบวกสองเท่ากับ สี่ ข้อสิบ สองบวกสามเท่ากับ ห้า เรามาต่อกันเลยนะครับ ชุดที่สิบ การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินห้า ข้อหนึ่ง สามบวกศูนย์เท่ากับ สาม ข้อสอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง ข้อสาม สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้า ข้อสี่ สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ ข้อห้า สามบวกสองเท่ากับ ห้า ข้อหก สองบวกสองเท่ากับ สี่ ข้อเจ็ด หนึ่งบวกสองเท่ากับ สาม ข้อแปด สองบวกสามเท่ากับ ห้า ข้อเก้า หนึ่งบวกสามเท่ากับ สี่ ข้อสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับ ห้า